ข้าน้อยขอแนะนำโตข้าน้อยซื้อสถิตลูกไม่ใหญ่สานะอยู่ตีนบ้านข้าน้อยมาตามคำเชิญของเจ้าหน้าที่ขอคารวะท่านเปา
อืม ขอบใจที่มาตามคำเชิญนี่มันเป็นเรื่องของปากท้อง ในการซื้อบักทุเรียนเนี่ยคอยให้จันเจ้าไปซื้อทุเรียนกับเจ้ามา
โอ้ยถ้าข้าน้อยหูนี่ข้าน้อยสิแถมตืมได้ข้าน้อยสิบ่เก็บเงินกับท่านเปาจักบาทเลยแหละ
มันของซื้อของขายบ่เป็นหยังดอก แต่สงสัยอยู่เรื่องเดียว
<laughs> แล้วแม่นท่านเปาสงสัยเรื่องใด
สั่งทุเรียนคือได้บักมี
เฮ้ยไผเฮ็ดไปทั่วบัดนี่
ตอนไปซื้อเจ้าบอกว่า ทุเรียนนี่เป็นทุเรียนพันธุ์หลงลับแลมาจากอุตรดิตถ์หนามมันสิน้อยๆ
สงสัยข้าน้อยหลงข้าน้อยวางทุเรียนไว้กับบักมีแล้วก็ ใส่ถุงผิดไป
อืม บ่เป็นหยัง
ข้าน้อยขออภัยข้าน้อยเพิ่งเอามาขายเป็นปีแรกก็เลยบ่ถนัด
บ่เป็นหยัง มื้อก่อนข่อยสั่งทุเรียนแบบเฮิมๆอยู่แถวนี่ละ พอเอามาแกะวี่ลงแป้นแป้นหัก แข็งบ่เจ้าว่า
แข็งครับ
อืม แข็งโพดซ่าหลายมันก็ไม่กูมาโบมเอาโลด
เสื้อคนนอนนาเอาใจสายเที่ยวรุ่น Limited Edition มีแค่หนึ่งร้อยสี่สิบตัวในโลกใบนี้สีดำเหมาะสำหรับคนที่มักไปเที่ยวงานหมอลำเต้นหน้ารถแห่เบิ้งหมอลำขอขาวสีขาวเหมาะสำหรับสายบุญบัวสิไปจังหันถวายเพ่นประเคนของพระไปไหลบักม่วงในวัดสีกรมเหมาะสำหรับใส่ไปเที่ยวงานประเภทนี้ทางน้ำบัวสิเป็นสวงเฮียสงกรานต์ลอยกระทงสีเขียวเหมาะสำหรับการใส่ไปเที่ยวตลาดเมียใส่ไปเท่านึงคอยยืนถามมันจะปวดขาโอ้ยพร้อมหรือยังพร้อมจะเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบคนที่มีเสื้อคนนอนหนาหรือยังบักม่วงน้อยอยู่วัดหลวงพ่อต้องเบิดเกลี้ยงเพราะเสื้อของเราราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นจดส่งถึงหน้าบ้าน
โอ้ย
สุดท้ายที่เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดมากระโลงกดติดตามให้นำแน่ขอบคุณครับ